ครับ เริ่มขึ้นมายอดเขาแล้วครับตอนนี้ ต้นดอกไม้กวาดหลายครับโซน ได้ครับไม่มีคนทำทิ้ง แก่ทิ้งหมดแล้วครับยอดไม้กวาด มีแต่ป่าไม้กวาดเลยครับป่ายอดไม้กวาดเลยดอกไม้กวาด สองข้างทางจะลงนิดหน่อยครับพี่น้อง ครับ ขึ้นมาถึงป่าทุเรียนแล้วตอน เริ่มมาถึงสวนทุเรียนแล้ว แต่ทุเรียนก็สวยครับใบยังสดชื่นอยู่เลยครับพี่น้อง ใบยังสดชื่นอยู่เลย มันได้แดดลงครับมันได้แดดแล้วครับใบมันเลยสดชื่นครับพี่น้อง ใบสดอยู่เลยครับ ตัดหมดแล้วครับตัดหมดแล้วเนี่ยครับลูกมันเนี่ยลูกหมดเลยครับ ครับยอดดาวอังคารของแท้ เดินมากันลำบาก ถ้าฝนไม่ตกก็สะดวกถ้าฝนตกก็ลำบาก ลำบากแรงครับเนี่ยเทปูนเอาหินมาลงอีกไม่รู้เท่าไรต่อเท่าไรครับ หมดหลายแสนครับ แต่ของสวนสร้างถนนเสร็จเนี่ยหมดหลายแสนครับ ยอดพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศในสวน โละครับวันนี้โละอย่างเดียวครับ ใบก็ถือว่ายังนิ่งอยู่ครับผ่าน วันนี้ฝนไม่ตกเดินได้เดินดูได้ สุดซอยครับ นะครับมาเจอมือหลับมือตัดแล้ว มาคุยกันเรื่องมาตัดทุเรียนเนี่ย โอ้สิตายแล้วเฮ้ยอย่าด่วนอย่าด่วนอีกไม่ถึงเดือน จังได้แม่น
ครับ
หมดไหมวันนี้
น่าจะบดอยู่ครับมื้อนี้
ลูดเลย
โอ้ยหลุดเลยเหรอครับนี่
จะเคาะหรือจะตัดนี่
ตัดเลยเหรอครับ
มาขึ้นตัดเองก็ได้มาลงมาจะตัดเองก็ได้ท่านถ้า
ไอ้ต้นนี้ไม่ต้องเคาะครับ
ลูดนะ อ๋อต้องเคาะใช่ไหม
มันดอกหลังครับ
อ๋อดอกหลัง ปาดอวบเถอะ
อันนี้ชิดรับบ่คอนเทนต์
มา เอาเลย
โอ้โห ของแท้ครับของแท้ของแท้
ผ่าน ลูกโบด้วยเนี่ย ลูกโบ มาถึงก็ได้งานเลยเนาะโอ้
มาถึงก็ได้งานทำเลย
มาอีกดีดแล้วดีดแล้ว
เออ
มา
ปุ้ม
ว้า ผ่านนิ่มไหมนิ่มไหม พอใจพี่นามาพี่นาจางเด้อรับบุเพลงดอก3 โล 5 บาท
อ่ะ
3 โล 5 บาทเด้อพี่นา
ครับครับ
อืม เออ ไปซอยเจ้าแล้วบ่ไปทางอื่นแล้วบ่ไปละ
มาเลย เอา ปั๊บ
สวัสดีเนี่ยยังไง
ต้องสวัสดีอะไรก็เปิดกล่องมาละนี่ดิ
เอา
สวยไหมพี่น้องสวย สวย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  คุณเอาเพิ่นสายโทรศัพท์สองอันของช่อง YouTube เพิ่นสายมาหาเจ้าของอันนั่น
เอาครับครับ
สวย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  เอาสองไหมเอาสองไหม เอาสอง สองสวยไหมโอ้สวย
โอ้ มาทานครับมาทานมาทาน
เจ้ามาหาอีกที่
เอาคิดว่าเสร็จแล้ว
เอาเด้อครับเอาเด้อลูกใหญ่นะครับนี่ ลูกใหญ่นะครับลูกใหญ่เด้อเอาเด้อครับเอาเด้อเอาเด้อ
ใหญ่ที่สุดเลยบ่ในต้นนี่มาโยนมาโยนให้ถึง ปั๊บโอ้โห สุดอะไม่มีปัญหา ใหญ่กว่านี้ก็รับมาแล้ว ผ่านผ่าน เร็วฝนตกว้าวว้าวว้าวดีแล้วเร็ว
อ้าว อ้าว
มาเอ้ยเอาอีหลีได้ดิ
วุบ
ทำใส่ผู้สาว อะไร
โอ้ยเมียหลายเถอะเนาะเอาวุบ
สันกำแพง นั่นเห็นบ่ดิ
โอ้ย
ดูเอานั่นน่ะมือ นั่นมือตัดมาเลี้ยงทุเรียนมันมีบ่นั่นน่ะ มันมีบ่ฮะมือตัดมาเลี้ยงทุเรียนนั่นน่ะ
โอ้ย
ฮะ
มือนี่เป็นทุกอย่าง
ขับรถไถมารับทุเรียนน่ะดูอะไร
เอาฝนมาแล้วจะเฝ้าตกเด้อเทวดาเอ้ย
โอ้ นั่น
นั่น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 
นั่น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 
โอ้ ย
ทำคอนเทนต์น้ำบ่ช้ำมาเลยก็ทำคอนเทนต์ทุเรียนน้ำแข็ง
ได้ตันบ่นี่พ่อใหญ่คิด
ตันอยู่ มันรวมทั้งหมดได้ตันอยู่แต่ว่าของดีไม่ถึงตัน เจ้าไปห่วงไอ้ทุเรียนเสีย
ห่วงเหรอเนาะ
เจ้าต้องเอาทุเรียนดีขึ้นก่อน
บ่สิข้านเมาดู
มันเสียของดีของเจ้ามันจะมีมดนั่นดี มา
เอาไปน้ำกันนี่ล่ะ
โอ้
ไปข้างหลัง
ต้องใส่หลังวะหมดยังหมดยัง
ใกล้ละ
ไอ้ชิด
มาโยนมา
ครับบ่ได้หรอกครับได้อยู่บ่ไอ้ชิด
โยนมาเว้ย เตะเอากันเลยตัว
ปึ๊บโอ้
นี่ครับพี่น้อง FC เสร็จแล้วครับลงจากเขาได้แล้วครับตอนนี้ ครับทางก็เริ่มสบายแล้ว ตกเป็นตันนี่ครับวันนี้ แบกครับแบกถ้าไม่แบกก็ไม่หมดเที่ยวเดียวครับแต่จำเป็นก็ต้องแบก นั่งเหมือนเดิมครับวันไหนๆก็นั่งเหมือนเดิม บรรยากาศรอบด่านครับ ดีอย่างเดียวฝนไม่ตกพี่น้องเอ้ย ดีครับ ทำงานสะดวกครับ รถไฟก็สะดวกครับ แปลงนี้ครับแปลงนี้ยังไม่ตัดเลย เรือลายครับยังไม่ได้ตัดยังมีเลยครับแปลงนี้งามอยู่ครับ เพราะทางก็ดีทุกอย่าง ครับพี่น้องมาโซนนี้ครับทุเรียนลายครับซอยนี้ครับ มีแต่แปลงใหญ่ๆครับทุเรียน ไม่รู้ว่าซอยไหนคุ้มไหนนะครับไม่รู้จัก เดี๋ยวดูเอา ทุเรียนลายครับโซน มีแต่ทุเรียนแก่ทุเรียนรุ่น20 ปีครับ นี่ต้นใหญ่ๆครับต้น รยากาศสองข้างทาง ข้างล่างก็มีแต่ต้นทุเรียนครับต้น จักเขาไม่รู้เรียกกุ้มอะไรครับพี่น้อง โอ้หลุมก็หลาย หลุมก็หลายครับหลุมก็หลาย ครับ หมูผาพุทธะบนสันเขาครับ ทุเรียนโอ้ทุเรียนโซนนี่เหลือหลายอยู่พี่น้อง เหลือเต็มต้นเต็มต้นเลยครับ ทุเรียนโซนนี้ยังไม่ทันตัดครับพี่น้อง รถขายยาก็มีวิ่งไปทุกซอยเหมือนกันรถขายยา ครับ ทุเรียนเหลือหลายครับโซนนี้ ซอยนี้ไม่เคยมาเลยครับ โอ้มีแต่ป่าทุเรียนเลยพี่น้องเนี่ยสองข้างทาง มีแต่ทุเรียนต้นแก่ๆทั้งนั้นเลย20 ปีต้นใหญ่ๆ สองข้างทางโอ้ปตท.เขารวยทุเรียนแหละครับ ทุเรียนหลายคัก หลายคักหลายแน่รู้ตัวไหน เต็มหมด มีแต่บักทุเรียน นี่ครับสังเกตดูครับบรรยากาศ ไม่ได้อยู่ในป่า สิ่งนี้ทำรั้ว PVC นะ เฟืองไหมพี่น้องนี่แบบนี้ทำรั้วเป็นเฟืองไหมครับนี่ ท่อทำรั้ว PVC เป็นแถวเลย ครับ เอา PVC ทำรั้ว น่าจะคลาสสิกเลยครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้รู้จักครับเขาเรียกกุ้งเชียงรายครับ กุ้งเชียงรายครับกุ้ง ที่ท็อปครับ กุ้งนี้มาจากเหนือครับกุ้งนี้มาจากเหนือ กุ้งเชียงราย ครับ ไปดู กุ้งข้นครับกุ้งข้น ทุเรียนหล่น เรียนลายบนเรียนหล่น ทุเรียนออกจากป่าแล้วก็จะเอาเข้าป่าอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง นี่ละเขาเรียกกุ้งเชียงราย มาจะมาจากเชียงรายครับกุ้ง ครับมากุ้งเชียงรายก็รู้สึกว่า ตัดบางแล้วครับ เดี๋ยวจะเริ่มขายดอกแล้วครับตอนนี้ ตัดบางแล้วครับบางแล้วครับเขาตัดขายแล้วครับบางแล้วครับ ออกไปในป่าครับ ออกไปในป่าเลยครับพี่น้อง ออกไปเต้นในป่าครับเต้นในสวนครับ สวนเชียงรายครับพี่น้องสวนเชียงราย ทางก็ ไม่ปานใดครับก็บ่ทางเลย มีแต่ทางรถยนต์ครับ ทางรถไถทางเลย ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ขับมา3 โล 4 โลแล้วครับ ไกลอยู่ครับไกลอยู่ ครับสวน สวยๆครับแต่ว่าปีนี้ไม่ค่อยติดครับ น่าจะร่วงครับไม่ติดไม่ดกอะไรตัวนี้ แต่ว่าทุเรียนสวยครับผมครับ ที่มา เขาลงนู่นแหละครับ ที่มา จากเขาลงนู่นแล้ว มาถึงสวนเชียงรายครับเขาเรียกว่าสวนเชียงรายครับ ตามบรรยากาศ ทุเรียนใบเขาหนาดีครับต้นเขารู้จักยาเขารู้หลายอย่างครับ แล้วทุเรียนเขาตั้งแต่ต้นหนาครับ ดกแต่หนอนนะมีเหมือนกันครับแต่ว่าส่วนไหนก็มีหนอนครับ หนอนมีเหมือนกัน ครับมาถึงแล้วครับสวนเชียงรายครับ ปาดทุเรียนคืองามแท้นี่ ทุเรียนช็อกโกแลต เจ้าของสวนพาใจเที่ยวบ่นี่แม่ ทุเรียนคืองามคักแท้ฮะ นี่ครับพี่น้องมาคุมเชียงรายมาเห็นทุเรียนซอยซอยซอย นั่นน่ะ โอ้ เกือบเสร็จยังนี่
เย้กำลังมาตัดนี่
โอ้ไปรับอยู่ไหน
ฮะ
ไปรับอยู่ไหน
ว้าย
เฮ้ย
คนมีเวียกเนาะ
<laughs> คนบ่มีเวียกโอ้
มันยังเขียดคนบ่มีเวียก
คนบ่มีเวียกมาแล้วอย่าไปรับอย่าไปรับมาแล้ว
รับยังไงต้องเจ้าของโลนเต็มอยู่ก็บ่ได้ตัดอยู่พุ่น
นี่ตัดมาตัดจังมีนี่
แต่ถ้าข่อยผู้เดียวนี่วะ
ปาดนี่ก็เป็นตันแล้วเด้บนรถไถอ่ะ
ตัดแค่มันได้ยัก ตัดเหมือนนี่มันสิคำที่ยามใดสิแล้ว
ค่ำแล้วเนี่ย
เฮ็ดเจ้าคือบ่เดินหน้าว่าพี่หารถยนต์เขาหัน
นี่ ครับนี่ครับ นี่ทีมงานมั่วครับนี่มั่วนาหาดแล้วตอนนี้จะมั่วนาหาดแล้วตอนนี้
บ่ได้ บ่ตันรถ ตอนท่านสงสิเข้ามาบ่
ตัดมือนี่มันสิแล้วบ่ล่ะไอ้บีม
น้องซอยจุครับซอยจุ
กี่โลมา
โอ้ยมาหาไทยเอาคน
ซอยจุตอนเที่ยงครับเนี่ยครับมือตัดตาลายแล้ว
บีม ตาไว้อีกตันก็พอเลยมันสิคำ
อันนี้กรรมการครับ
จะได้มันก็บ่แล้วอยู่แล้ว
คือว่าฮอดเวลาไปก็
มั่วคางเวที นี่ครับมาช่วยกันกินข้าวครับตอนนี้
เอาแค่
พ่อยุ่นก็ไปคัดให้แน่เด้อกินข้าวแล้วคัด
พักกินข้าวครับกินข้าว
เอาก็สิไปเฮ็ดแล้วมันบ่เฮ็ดงาน
ตกใส่
นี่ครับพี่น้อง FC มาถึงที่ลงแล้วครับตอนนี้ มาถึงที่ลงแล้วมาถึงที่ลงแล้ว รอดแล้วรอดแล้วปลอดภัยแล้วลงจากเขา อังคารมาแล้วจากดาวอังคารมาปลอดภัยแล้วครับ
เขาเลี้ยงสั้น
โอ้ยได้ใส่เกียร์เต่าลงตัวคลานมาตับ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 มันนักโผด นี่ครับลงลายแล้ว ครับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปแค่นี้ครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหนุมานลุยสวนเลยครับพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบาย
ซื้อซ่องคือแน่นอนเลย